มาป้องกันว่า มันจะนำติดเนื่องจาก
เองเนี่ยไปนครสวรรค์นี่เห็นไหมคะไปนนท์ไปนครสวรรค์ปากเกร็ดนครพนมนะคะ
ไม่ได้ตอนนี้เรามีคำสั่งแล้วไอ้พวกไม่กักกันตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะ
มีมีอุบัติการรายหนึ่งที่ฮ่องกงติดไปที่
ฮะ
ที่คนไทย
ที่พักอาศัยนะคะอสวได้รายงานรพสตทราบแล้วนะคะก็หนูก็ไม่ทราบปลายทางว่าเนี่ยก็ได้แค่บันทึกไปไหน เราไม่รู้ปลาย
บ้านสองหลังเนี่ยคือผู้ติดเชื้อทั้งหมดเลยสองสามสี่ห้าแต่บ้านนี้อยู่ในรั้ว
อ่าไม่ได้คลุกคลีกับสองบ้านนี้ อ่าไม่ได้คลุกคลีแต่ทีนี้ว่าเป็นช่วงที่ว่า
เพราะว่าเขาใช้ช่องทางออก
เขาไม่ให้ความร่วมมือ
แต่เขาไม่ถูกกัน ไม่ถูกกันเขาทะเลาะกัน
ร้านค้าอยู่ไหนส่วนใหญ่นี่ครับ แล้วก็ เคสที่เหลือชุดที่สองนี่ก็ตระเวน
ก็ยังไม่ยังไม่น่าไว้ใจมันยังวางใจไม่ได้แต่ละคนมันมันปรากฏไม่เท่ากัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ กับอสมนะครับ แต่ไม่มีการบอกว่าถ้าไปไหน มีความผิดนะมีอันนี้คือแจ้งไปเลยนะครับผม นะครับ ถูกสั่งมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ เริ่มเขาสั่งผมมาเลยว่าว่าไม่ต้องไปใช้ใคร มากรอกใน คำสั่งของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งอีกสองอาทิตย์นะครับตำบลจระเข้ เรื่องของการ ไป ห้ามนะครับไม่ให้เขา ขึ้นมาอีกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเป็นฝีมือของแม่ฮ่องสอนนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ห้องของ พี่น้องอสมนะครับเพราะว่า ต้นนะครับ ของ ผู้ที่มาประกันตัว นะครับ เข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในการ
จังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้นะครับเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับก็รวม ทั้งสิ้น ห้ารายนะครับ หายไปแล้วหนึ่งรายนะครับก็ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของ การเข้าแคมป์ isolation อยู่นะครับก็คงจะครบกำหนดแล้วก็จะกลับ ภูมิลำเนาของตัวเองในไม่กี่วันนี้นะครับ ส่วนอีกสี่รายที่เหลือนะครับขณะนี้ก็ได้เข้าไปทำการรักษาที่ โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมได้มาในพื้นที่ของตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้ มีผู้ติดเชื้อ ซึ่งอาศัยอยู่ในตำบลหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย สี่คนนะครับ วันนี้จึงมาเพื่อพบปะกับทาง พี่น้องอสมนะครับทีมงานของโรงพยาบาลอู่ทองนะครับทีมงานของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตลอดจนถึงรพสตนะครับแล้วก็ ทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีตำบลจระเข้สัมพันธ์ซึ่ง เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะครับในการที่จะ ปกป้องคุ้มครองพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับมาวิเคราะห์กันว่า ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งมีผู้ติดเชื้อถึงสี่คนเนี่ย เราจะมีมาตรการเพิ่มเติม กันอย่างไรนะครับซึ่งในมาตรการของการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงเนี่ยขณะนี้เรา ทำแล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็บุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยเราได้ ดำเนินการในการ ไม่ว่าจะเป็นการกักกันตัวนะครับที่บ้านพักนะครับหรือไปกักกันตัวในสถานที่เฝ้าระวัง ผู้ที่อาจจะติดเชื้อที่จังหวัดนะครับแล้วนอกนั้นนะครับ พี่น้องที่อยู่ใน พื้นที่ใกล้เคียงนะครับขณะนี้ก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็คิดว่า มาตรการที่ทาง ทีมของสาธารณสุขเนี่ย มาวางที่นี่นะครับ จะประเมินกันอีกครั้งหนึ่งใน สองสาม วันนี้ว่าถ้าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยเราก็น่าจะ แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกทางแล้วแต่อย่างไรก็ตามผมก็จะส่งทาง เจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับไม่ว่าตำรวจ หรือว่าทหารเนี่ยเข้ามาช่วยงานของทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมาช่วยงานของทาง เทศบาลตลอดจนถึงทีมของสาธารณสุขที่ตรงนี้นะครับในการที่จะให้ความเข้มงวดกวดขันนะครับกับผู้ที่จะ อาจจะมีการฝ่าฝืนนะครับคำสั่งของ เจ้าพนักงานในการที่จะไม่ยอมอยู่ในพื้นที่ที่เรา อนุญาตให้อยู่นะครับขณะนี้ก็ประเมินกัน ว่าเราจะทำกันอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่า ถ้าเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชน จำนวนของผู้ติดเชื้อเนี่ย ก็น่าจะไม่เพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ ในภาพรวมของอำเภออู่ทองนะครับสถานการณ์ก็น่าจะ เข้าสู่สภาวะปกติในเร็วๆนี้ครับ